ฉีดฟิลเลอร์ใต้ตาเสร็จคนไข้บอกว่า สวยมากหมอหมอทำได้ยังไงอ่ะเออเดี๋ยวฉันจะเล่าให้ฟังนะคะว่าฉันทำได้ยังไงนะคะคนไข้เนี่ยขับรถมาจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ มากันทั้งครอบครัวเลยทั้งแบบพาแฟนมาด้วย แล้วก็แบบพาลูกมาด้วยนะคะ ก็มาตรวจร่างกายนะคะ ก็ปรากฏว่าหมอก็แนะนำหลายอย่างเลยแนะนำฉีดฟิลเลอร์ใต้ตาแนะนำฉีดฟิลเลอร์ร่องแก้มฟิลเลอร์ขมับนะคะ แต่ว่าคนไข้ก็สะดวกทำแค่ฟิลเลอร์อ่าใต้ตานะคะ ทีนี้ หมอตรวจร่างกายของคนไข้นะคะ ก็จะเจอเป็นร่องใต้ตานะคะ เป็นร่องใต้ตาอย่างนี้นะคะ แล้วก็หน้าแก้มมีทรุดนิดหน่อยนะคะ หน้าแก้มมีทรุดนิดหน่อยนะจ๊ะ ข้อดีของเคสนี้คืออะไรคะเธอ คือคนไข้ไม่มีถุงใต้ตานะคะ พอคนไข้ไม่มีถุงใต้ตา จะเกิดอะไรขึ้นนะคะ ก็คือจะทำง่ายขึ้นเธอ เคสไหน เคสที่ไม่ฉีดฟิลเลอร์ใต้ตา แต่ไม่มีถุงใต้ตานะเธอ มันจะทำง่าย แล้วก็แล้วก็แบบว่า ฉีดเสร็จแล้วมันว้าวอ่ะ คนไข้ก็จะว้าวเหมือนเหมือนเหมือนที่แบบพูดแรกๆนั่นแหละคือคือมันจะมี wow effect อ่ะคนไข้พอฉีดเสร็จคนไข้จะรู้สึกตะลึงนะคะว่าอุ้ยทำไมมันสวยได้ขนาดนี้ทำไมแบบว่ามันมันเด็กลงขนาดนี้มันเด็กลงเป็นสิบปีเลยนะคะส่วนมากเนี่ยจะเป็นเคสที่แบบว่ามีร่องใต้ตาแต่ไม่มีถุงใต้ตานะคะเออแต่เคสนี้ความยากอยู่ที่อะไรรู้ไหมเธอเคสนี้ความยากอยู่ที่ ผิวหนังของคนไข้นะเหี่ยวมากขาดคอลลาเจนมากๆจับดูนี่จะเป็นย้อยๆย้อยๆเลยนะคะนะแล้วในใต้ตานี่จะเป็นหนังย่นๆนะคะแต่ข้อดีที่สำคัญมากอย่างหนึ่งเลยคือคนไข้ไม่มีถุงใต้ตาเพราะฉะนั้นเนี่ยฉันเห็นปุ๊บฉันรู้ปั๊บเลยค่ะเคสนี้ยังไงก็สวยนะคะขอแค่ได้ฟิลเลอร์สามซีซีนะคะคนไข้อายุเยอะแหละน่าจะห้า จำไม่ได้สี่สิบห้าสิบกว่าไม่ได้ใจนะนะ หมอใช้แบบแข็งนะใช้ฟิลเลอร์แบบแข็ง ฉีดลึกเสริมกระดูกนะจ๊ะแล้วก็ใช้แบบอ่อนเนี่ยนะเกลี่ยให้เรียบนะเธอนะ หมอก็เสริมเสริมกระดูกตามแนวนี้ค่ะที่หมอจุดๆตามนี้แหละค่ะนะแล้วตรงนี้มันทรุดนิดนึงนะคะหมอก็ใส่ตรงนี้เสริมนิดนึงนะคะ เนื่องจากคนไข้อายุค่อนข้างระดับหนึ่งแล้วกระดูกทรุดระดับหนึ่งแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยข้างละหนึ่งซีซีก็คืออ่าเกือบไม่พอแต่ก็ถือว่าพอดีเป๊ะนะคะแล้วก็จากนั้นเนี่ยหมอก็ใช้แบบอ่อนนี่นะค่อยๆวางทีละหยดเกลี่ยใต้ตาทีละหยดทีละหยดตามแนวที่มันย่นๆนะคะหมอหมอใส่บริเวณหัวตาน้อยมากเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกังวลเรื่องความเป็นก้อนคนไข้บอกหมอว่าตอนแรกก็ไม่อยากทำใต้ตาหรอกเพราะว่าเพื่อนไปฉีดจากที่อื่นมาแล้วแบบใต้ตาเป็นก้อนดูหมอหลายรอบมากกว่าจะตัดสินใจกว่าจะหอบลูกหอบผัวมาทำนะคะปรากฏว่าทำหลังทำเสร็จคนไข้บอกว่า สวยมากหมอหมอทำได้ยังไงเนี่ยฉันก็จะบอกว่าเออเคสเนี่ยเคสง่ายค่ะถือว่าเป็นเคสง่ายแม้ว่าดูก่อนทำเนี่ยจะรู้สึกว่าอาการหนักมากนะคะแต่ว่าเนื่องจากไม่มีถุงใต้ตาเคสง่ายเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เป็นร่องใต้ตาแต่ไม่มีถุงใต้ตานะคะโปรดจำไว้คุณคือเคสง่ายคุณไม่ใช่เคสยากนะคะเคสนี้ทำได้สบายๆเลยค่ะก็จะเกิด wow effect นะคะเด็กลงสิบปีเหมือนเคสนี้เลยจ้ะเคสนี้ก่อนละกันนะคะบ๊ายบาย